สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่องร้อยเล่ห์แค้นรัก แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมา หญิงที่กำลังวิ่งหนีรถคนนี้ เธอชื่อว่าเซินหวานอี้ เป็นดาราดังที่มีฉายาว่าราชินีแห่งวงการบันเทิง และเป็นนางเอกของเรื่อง ตอนนี้เธอกำลังถูกลู่หมิงวีคู่หมั้นของเธอ ขับรถตามเพื่อที่จะชนเธอให้เสียชีวิต และหวังฮุบสมบัติทั้งหมดของเธอ สุดท้ายเธอก็หนีเขาไม่พ้น ถูกชนจนกระเด็นและเสียชีวิตในเวลาต่อมา หมิงวีกับจี้เหยาเพื่อนในวงการของเธอ จึงมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในงานศพให้ หมิงวีบอกผมรู้สึกช็อกมากกับการจากไปของวานอี้ ซิงหัวเอนเตอร์เทนเมนต์ขอหยุดการรับงานเป็นเวลาสามเดือน เพื่อไว้ทุกข์ให้กับหวานอี้ ทางด้านจี้เหยาเธอก็ตีหน้าเศร้าร้องไห้ เธอเสียใจกับการจากไปของหวานอี้เหมือนกัน แต่พอแขกกลับกันไปหมดแล้ว เธอกลับเดินไปบอกนางเอกว่า พี่หลับให้สบายนะ ฉันจะช่วยดูแลคู่หมั้นของพี่อย่างดี จากนั้นทั้งคู่ก็พอดรักกันในศาลาทั้งๆที่ศพยังไม่ได้ฝังเลย เฮ้อ จิตใจของทั้งคู่นี่ทำด้วยอะไรเนี่ย นางเอกที่แค้นเลยคิดในใจว่า ถ้ามีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอจะต้องทำให้ชายโฉดหญิงชั่วคู่นี้ ชดใช้อย่างสาสม และแล้วเธอก็ได้รับโอกาสนั้นจริงๆ ตอนนี้ในหัวของเธอนึกถึงแต่เหตุการณ์ที่ถูกสองคนนั้นทำร้าย ทั้งโดนจี้เหยาตบในละคร ทั้งถูกคนที่จี้เหยาจ้างมาเอายามากรอกปากเธอ แถมเธอยังเห็นภาพที่สองคนนั้นเล่นชู้กันอีก ทำให้เธอเสียใจหนักมาก แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะฤทธิ์ของยามันทำให้เธอพูดไม่ได้ หมิงอุยที่เห็นเธอมาถึงห้อง เขาก็จะเอาถ้วยแก้วตีหัวเธอ แต่เธอดันวิ่งหนีเขาซะก่อน เขาจึงขับรถไล่บี้เธอ จนชนเธอเข้าอย่างจัง พอเธอจำเรื่องทุกอย่างได้แล้ว หมิงอุยกับจี้เหยาก็เข้ามาหาเธอพอดี พอเธอเจอทั้งคู่เธอก็รู้สึกกลัวมาก หมิงอุยบอกอย่าลืมงานแถลงข่าวล่ะ นักข่าวกำลังรออยู่ข้างนอก นางเอกถามงานแถลงข่าวอะไร หมิงอุยบอกงานแถลงข่าวที่เรามั่นกันไง เดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอก คุณแต่งหน้าเสร็จตามไปนะ นางเอกก็โทรบอกให้ผู้จัดการช่วยอะไรเธอหน่อย เพราะเธอจะไม่ปล่อยชายชดหญิงชั่วคู่นี้ไปแน่นอน ต่อมาหมิงอุยเขาก็พอดรักกับจี้เหยาในห้อง ขณะที่ทั้งคู่กำลังแช่อ่างน้ำด้วยกัน นางเอกเธอก็ได้โทรมาบอกหมิงอุยว่า ฉันหาสร้อยไม่เจอ นายช่วยฉันหาหน่อยสิ หมิงอุยบอกได้ได้ แต่ตอนนี้เขาขอทำงานก่อน พอพูดจบนางเอกเธอก็เดินเข้าห้องมาเรื่อยๆ จนถึงห้องน้ำ จี้เหยาที่ได้ยินเสียงเธอเดินก็รีบหลบในน้ำเลย หมิงอุยที่กลัวว่านางเอกจะจับได้ เขาเลยสั่งให้เธอออกไปรอข้างนอกก่อน ตอนแรกนางเอกจะไม่ออกนะคะ เพราะเธอรู้ว่าจี้เหยาหลบอยู่ในน้ำ แต่หมิงอุยก็คะยั้นคะยอให้เธอออกอยู่นั่น อะ ในเมื่อพูดมาขนาดนี้เธอยอมออกก็ได้ จากนั้นจี้เหยาเธอได้บอกกับหมิงอุยว่า เธอเตรียมเซอร์ไพรส์ให้นางเอกในงานแถลงข่าวด้วย เพราะเธอได้เอาแฟลชไดรฟ์ให้ลูกน้องไปเปิดภาพตอนแถลงข่าว แอดว่ามันต้องเป็นภาพที่ใส่ร้ายนางเอกแน่นอน และแล้วก็ถึงเวลาแถลงข่าว นางเอกที่เข้างานมาเธอก็รีบเอาแฟลชไดรฟ์ให้ผู้จัดการเอาไปให้เจ้าหน้าที่หน่อย ต่อมาเธอก็ขึ้นไปประกาศเปิดตัวละครกับหมิงวี และได้บอกทุกคนว่าเดือนหน้าเธอจะแต่งงานกับเขาแล้ว แล้วเธอก็นึกได้ว่าชาติก่อนได้มีชายคนหนึ่งเอาน้ำมาสาดใส่เธอ พร้อมกับเปิดภาพแฉว่าเธอแอบคบกับเขา ครั้งนี้เธอจึงหลบเลยจ้า ทำให้หมิงวีถูกน้ำสาดไปเต็มๆ แล้วชายคนนั้นก็พูดตามเดิมเป๊ะ แถมยังให้เจ้าหน้าที่เปิดภาพว่านางเอกคบกับเขาอีก แต่ภาพที่เจ้าหน้าที่เปิดมันคือภาพที่หมิงวีกับจี้เหยากำลังนัวเนียกันเลย นางเอกก็แกล้งพูดว่าจี้เหยาเป็นน้องในวงการของฉัน ทำไมคุณถึงได้ทำกับเธอแบบนี้ หมิงวีก็พยายามแก้ตัวแต่นางเอกเธอไม่ฟัง ส่วนจี้เหยาก็ถูกนักข่าวรุมถามเต็มไปหมด นางเอกที่มองก็สะใจมาก นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น วันต่อมาหมิงวีเขาก็มาอธิบายกับนางเอกว่า เรื่องในงานแถลงข่าวเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ นางเอกถามเข้าใจผิดอะไร หรือคุณจะบอกว่าคุณกำลังแสดงละครอยู่งั้นหรอ หมิงวีบอกใช่ ผมกำลังแสดงละครอยู่ คุณจำได้ไหมว่าละครที่คุณเล่น มีตัวละครชู้อยู่ตัวหนึ่งจี้เหยาเป็นคนได้รับบทนี้ไป แต่เธอชอบคิดว่าตัวเองเล่นไม่ดี เลยลากผมไปซ้อมด้วย ผมกลัวว่าคุณจะโกรธเลยไม่ได้บอก นางเอกบอกคุณน่าจะบอกฉันตั้งแต่แรกนะ ถ้าฉันรู้ว่าจี้เหยาอยากได้บทชู้ขนาดนั้น ฉันจะได้ช่วยเธอ ต่อมาหมิงวีก็ได้มาส่งนางเอกที่กองถ่าย แฟนคลับนี่กรีดกราดกันใหญ่ แต่พอกู้เหยียนเจี๋ยมา แฟนคลับกลับไปรุมล้อมเขาซะงั้น เขาเป็นเศรษฐีใหม่วงการธุรกิจ ครอบครองทรัพยากรชั้นนำของวงการบันเทิง ไม่ว่าใครก็ต่างอยากเข้าไปทำงานกับเขา แต่น่าเสียดายที่ชาติก่อนเขาอายุสั้น จมน้ำตายซะก่อนทางด้านกองถ่ายกันบ้าง เมื่อชาติก่อนนางเอกเธอเคยเล่นเป็นเมียน้อยแล้วโดนจี้เหยาตบ คราวนี้เธอเลยเปลี่ยนบทเป็นเมียหลวง แล้วให้จี้เหยาเป็นเมียน้อย แถมเธอยังตบจี้เหยาไปตั้งสามที ให้มันสะสมกับที่เขาเคยทำกับเธอ ทำให้จี้เหยาไม่พอใจมาก จนต้องรีบมาฟ้องหมิงอุยเลย ว่าทำไมถึงเปลี่ยนบทให้เธอเป็นเมียน้อย หมิงอุยบอกถ้าฉันไม่ให้บทนี้แก่เธอ ฉันจะแก้ไขปัญหาที่เธอทิ้งให้ฉันในวันแถลงข่าวได้ยังไง จากนั้นเขาก็ไล่ให้เธอลงจากรถไป จี้เหยาก็ไม่พอใจมากจนต้องรีบไปหานางเอกเลย แล้วถามว่าเธอรู้ความจริงตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม นางเอกบอกใช่ เธอคิดว่าพวกเธอปิดได้เนียนกริบมากเลยสินะ จี้เหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็จะไปฟ้องหมิงอุย นางเอกบอกเอาสิ ฉันจะคอยดูว่าเขาจะเชื่อคู่มั่นอย่างฉัน หรือชู้อย่างเธอ จี้เหยาที่สู้ไม่ได้เลยจะเอาน้ำสาดใส่นางเอก แต่โชคดีนะที่นางเอกมือไวสาดใส่เธอก่อน จี้เหยาไม่ยอมโดนฝ่ายเดียวหรอกนะ เขาเลยง้างมือจะตบเธอ นางเอกที่เห็นกู้เหยียนเจี๋ยมาพอดี เธอจึงวิ่งไปหลบที่หลังเขา กู้เหยียนเจี๋ยเลยไล่ให้จี้เหยาออกไป โอ้ยพี่เขาปกป้องนางเอกด้วยอะนางเอกก็ขอบคุณเขาที่ช่วยเธอในวันนี้ แต่กู้เหยียนเจี๋ยกลับนิ่งแล้วก็เดินไปเลย คนอะไรจะเย็นชาเกิน ต่อมาจี้เหยาก็มาพอดรักกับหมิงอุยอีกแล้ว ระหว่างนั้นนางเอกที่เข้าบ้านมาแล้วเห็นว่ามีรองเท้าของจี้เหยาอยู่ เธอก็ยิ้มเลยกะจะไปจับชูสักหน่อย แต่หมิงอุยเขาดันเดินออกมาเจอเธอพอดี เขาเลยพาเธอมานั่งคุย แล้วบอกว่าผมแทบรอจะแต่งงานกับคุณไม่ไหวแล้ว นางเอกที่อยากจะจับชู้ก็จะไปที่ห้องน้ำแต่หมิงอุยเขาไม่ให้เธอไป จังหวะนั้นจี้เหยาได้เดินออกมาพอดี เธอบอกว่าฉันตั้งใจมาขอโทษพี่น่ะ เรื่องงานแถลงข่าวฉันยังไม่เคยขอโทษพี่อย่างจริงจังเลย นางเอกบอกไม่เป็นไรหรอก เพราะหมิงอุยง้อฉันแล้ว พร้อมกับซบไหล่เขา ระหว่างนั้นเลขาหมิงอุยโทรมาบอกว่า ทนายที่นางเอกหามาจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นในงานแถลงข่าวแล้ว หมิงอุยที่ได้ยินก็ดีใจมากรีบกอดนางเอกเลย ทำให้จี้เหยาที่เห็นน้อยใจมากแถมนางเอกยังไล่ให้เธอกลับไปอีก ต่อมานางเอกที่รู้ว่าวันนี้กู้เหยียนเจี๋ยจะจมน้ำตาย เธอเลยมาหาเขาที่สระน้ำ แล้วเตือนเขาสักหน่อย ว่าให้อยู่ห่างจากสระน้ำไว้ ไม่งั้นคุณจะตายนะ แต่กู้เหยียนเจี๋ยเขาไม่เชื่อ ยังไงเขาก็จะว่ายน้ำ พอเขากระโดดลงไป จู่ๆขาเขาก็เป็นตะคริว จนเขาหมดสติอยู่ในน้ำ นางเอกที่เห็นก็รีบว่ายลงไปช่วย กู้เหยียนเจี๋ยถามว่าที่ช่วยฉันอยากได้อะไรหรอ นางเอกบอกฉันอยากออกจากซิงฮัว กู้ซื่อกรุ๊ปใช้โอกาสนี้เซ็นสัญญากับราชินีวงการบันเทิงคนต่อไปได้ แฟร์ๆทั้งคู่ กู้เหยียนเจี๋ยเลยจับมือตกลงกับเธอ ในคืนนั้นแม่ได้โทรมาขอเงินนางเอก แต่เธอไม่ให้ แล้วบอกเขาว่าไม่ต้องโทรมาอีกนะ วันต่อมาขณะที่เธอกำลังถ่ายละคร ก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมากอดแล้วเรียกเธอว่าแม่ ผมคิดถึงแม่จังเลย จากนั้นแม่นางเอกก็ค่อยๆเดินออกมาร้องห่มร้องไห้แล้วพูดเป็นตุเป็นตะว่าแกทิ้งลูกแท้ๆของแกได้ไง ซึ่งนี่เป็นแผนของจี้เหยา เพราะเธอรู้มาว่านางเอกไม่ได้ให้เงินแม่ เธอจึงจ้างแม่มาเล่นละคร ทำเหมือนว่านางเอกเป็นลูกไม่รักดี เธอมีค่าตอบแทนให้อย่างงาม แม่ที่เห็นเงินมากขนาดนั้นก็ตกลงที่จะช่วยเธอ นางเอกบอกแม่ว่านี่ไม่ใช่ลูกหนู แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย จี้เหยาก็เดินมาต่อว่านางเอกว่าพี่ทำแบบนี้กับพี่หมิงอุยได้ยังไง แถมจังหวะนั้นยังมีนักข่าวมาสัมภาษณ์นางเอกด้วยว่า นี่ลูกคุณหรอ พอคุณดังแล้วทิ้งลูกทิ้งสามีใช่หรือเปล่า ระหว่างนั้นกู้เหยียนเจี๋ยก็มาช่วยนางเอกไว้ได้ทันเวลาพอดี แถมเขายังถามแม่นางเอกด้วยว่า มีหลักฐานหรือเปล่าว่าเด็กคนนี้เป็นลูกหวานอี้ จี้เหยาบอกนี่แม่แท้ๆของหวานอี้นะ จะโกหกได้ยังไง อีกอย่างอยากได้หลักฐานก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ กู้เหยียนเจี๋ยจัดให้ เขาขอเวลาตรวจแค่สิบนาที ถ้าพบว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของหวานอี้ คุณใส่ร้ายลูกสาวอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้ ถือเป็นคดีหมิ่นประมาทได้เลยนะ แม่เลี้ยงที่กลัวก็ขอให้จี้เหยาช่วย แต่จี้เหยาบอกให้เขาปล่อย เธอไม่รู้จักเขา กู้เหยียนเจี๋ยบอกทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกนางเอกก็ขอบคุณมากที่เขาช่วยเธอต่อมาหมิงอุยที่รู้เรื่องเขาก็บอกจี้เหยาว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าช่วงนี้อย่าหาเรื่องตอนนี้เป็นช่วงสำคัญของบริษัทจี้เหยาบอกแต่ฉันทำเพื่อพี่นะประธานหวังที่เป็นนักลงทุนที่พี่พูดถึงคราวก่อนฉันหาคนไปติดต่อเขาได้แล้วเขาตอบตกลงที่จะเจอหน้าเราแล้วด้วยอีกอย่างประธานหวังยังบอกอีกว่าเขามีเพื่อนจำนวนหนึ่งที่สนใจโปรเจกต์ใหม่ของเราเช่นกันวันต่อมาขณะที่นางเอกลองชุดเจ้าสาวอยู่หมิงอุยคู่มั่นของเธอก็มานัวเนียกับจี้เหยาในห้องลองชุดอีกแล้วต่อมานางเอกก็เดินมาทางห้องลองชุดเพราะเธอรู้ว่าชาติก่อนพวกเขามาแอบนัวเนียกันอยู่ในนี้หมิงอุยที่ได้ยินเสียงเธอเดินมาเขาก็รีบออกมารับหน้าเธอเลยแถมเขายังห้ามให้เธอเข้าไปในห้องลองชุดอีกด้วยเขาบอกว่าแอร์มันเสียนางเอกก็รีบปิดแอร์เลยแอร์เสียแล้วจะเปิดทำไมย่ะจากนั้นเธอก็มานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องลองชุดเธอบอกหมิงอุยว่าเธอเมื่อยขาด้านจี้เหยาเธอก็ร้อนมากเมื่อไหร่นางเอกจะออกไปสักทีเนี่ยจู่ๆนางเอกเธอก็ทำเป็นง่วงแล้วเดินออกไปจากตรงนั้นจี้เหยาที่ได้ยินเสียงเธอเดินออกไปเขาก็รีบออกมาจากห้องลองชุดเลยสงสัยจะร้อนแหละสมน้ำหน้าด้านนางเอกเธอก็รีบมาเอาคลิปที่คู่มั่นเธอนัวเนียกับจี้เหยาเพราะเธอสั่งให้คนถ่ายเอาไว้จากนั้นเธอก็กลับกับกู้เหยียนเจี๋ยหมิงอุยที่รู้ว่ากู้เหยียนเจี๋ยมารับนางเอกเขาก็รีบขับรถตามมาดูนางเอกที่เห็นเขาเลยขอให้กู้เหยียนเจี๋ยช่วยเธอแสดงละครหน่อยกู้เหยียนเจี๋ยก็ทำเป็นดูแลเธออย่างดีจนหมิงอุยไม่พอใจตามนางเอกขึ้นมาบนห้องแล้วบอกเธอว่าอย่าคิดว่าเขาไม่รู้ว่าเธออยากไปพึ่งกู้เหยียนเจี๋ยนางเอกบอกมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะหมิงอุยที่โมโหเลยเดินมาบีบคอเธอแล้วบอกให้เธออธิบายนางเอกบอกเขาเป็นผู้ลงทุนฉันทำเพื่อช่วยคุณอยู่นะหมิงอุยก็ไม่เชื่อและบอกว่าหนังของผู้กำกับอย่างเธอไม่ต้องเล่นแล้วเพราะตอนนี้จี้เหยาเหมาะสมกว่าเธอต่อมานางเอกก็รู้สึกปวดคอมากแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็คุ้มเพราะเธอแอบตั้งกล้องถ่ายพฤติกรรมของหมิงอุยไว้กู้เหยียนเจี๋ยที่เห็นคอนางเอกมีรอยแดงเขาเลยหยิบกระป๋องน้ำเย็นๆมาให้เธอประคบต่อมานางเอกเธอได้มางานเลี้ยงการกุศลพอเธอมาถึงปุ๊บเธอก็รีบกอดจี้เหยาแล้วบอกว่าทายสิบนคอฉันมีอะไรจี้เหยาที่อยากรู้เลยดึงผ้าออกพวกนักข่าวที่เห็นก็ตั้งตะโกนถามว่าว่านอี้ถูกหมิงอุยทำร้ายหรอหมิงอุยบอกผมไม่ได้ทำนะแต่จังหวะนั้นจอโปรเจคเตอร์ก็ฉายภาพที่หมิงอุยกำลังบีบคอนางเอกแถมยังมีภาพที่หมิงอุยนัวเนียกับจี้เหยาด้วยทำให้จี้เหยาอายมากและรีบหนีไปเลยส่วนนางเอกก็บอกกับหมิงอุยว่าเราเลิกกันเถอะหมิงอุยก็ห้ามไม่ให้เธอไปจากเขาแต่กู้เหยียนเจี๋ยก็มาพาตัวเธอออกไประหว่างนั้นผู้จัดการได้โทรถามเธอว่าอยู่ไหน นางเอกบอกอยู่กับกู้เหยียนเจียผู้จัดการบอกงั้นให้ประธานกู้พาเธอไปหลบก่อนละกันตอนนี้นักข่าวดักรอเธอไปทั่วเธอห้ามกลับบ้านเด็ดขาดเลยนะกู้เหยียนเจียเลยพาเธอมาพักที่บ้านเขาก่อนแล้วถามเธอว่าจะเอาไงต่อนางเอกบอกตลอดเวลาที่ผ่านมาซิงหัวอยู่ได้ก็เพราะฉันตอนนี้ฉันอยากทำลายมันวันต่อมาหุ้นของซิงหัวก็ร่วงไม่เป็นท่าแถมเลขายังบอกกับหมิงอุยว่าหวานอี้จะลาออกจากชิงหัวและไปเปิดบริษัทเองหมิงอุยบอกเธออยากไปก็ไปสิฉันจะรอดูเหมือนกันว่าค่าเสียหายสิบเท่าเธอจะชดใช้ยังไงจี้เหยาบอกอย่าโกรธไปเลยพี่แค่ดาราคนเดียวเองพี่จำประธานหวังคนที่ฉันเคยบอกคราวก่อนได้ไหมฉันนัดเขาให้พี่แล้วนะเวลาแบบนี้ยังไงฉันก็พร้อมเผชิญไปกับพี่หมิงอุยบอกงั้นคืนนี้ต้องให้ประธานหวังยอมลงทุนกับเราให้ได้ด้านนางเอกเธอได้โทรไปบอกผู้จัดการว่าให้นำข่าวหวานอี้อยากเปิดบริษัทใหม่อาจดึงดาราจากชิงหัวไปเกือบครึ่งส่งให้พวกที่ซื้อหุ้นของซิงหัวในคืนนั้นจี้เหยาที่มาคุยงานกับประธานหวังเธอก็ถูกประธานหวังลวนลามเธอเลยทนไม่ไหวขอเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนขณะที่เธอมาเข้าห้องน้ำเธอก็บังเอิญเจอนางเอกเธอเลยบอกว่าซิงหัวไม่มีเธอก็อยู่ได้นางเอกบอกที่ซิงหัวอยู่ได้ก็เพราะเซินหวานอี้ตอนนี้เธอคิดว่าเธอแน่แล้วหรอจริงสิฉันได้ยินมาว่าช่วงนี้หมิงอุยให้ผู้หญิงในบริษัทไปดื่มเหล้าสังสรรค์เธอก็ระวังตัวไว้ด้วยนะจี้เหยาบอกเธออย่าคิดว่าเธอจะมาทำลายความสัมพันธ์ของฉันกับพี่หมิงอุยได้นะฉันไม่เชื่อคำพูดบ้าๆของเธอหรอกพอจี้เหยากลับมาเธอก็บอกกับหมิงอุยว่าเจอหวานอี้มาน่ะหมิงอุยที่ได้ยินเลยรีบไปหานางเอกเลยเขาบอกเธอว่ากู้กรุ๊ปก็แค่เกาะกระแสเธอเท่านั้นระหว่างนั้นกู้เหยียนเจี๋ยที่เดินมาได้ยินจึงบอกว่ากู้กรุ๊ปจำเป็นต้องเกาะกระแสด้วยหรอแล้วเขาก็จูงมือนางเอกกลับไปเลยทางด้านจี้เหยาที่ถูกหมิงอุยทิ้งให้อยู่กับประธานหวังสองคนประธานหวังก็ลวนลามเธอหนักมากจนเธอสู้ไม่ไหวนางเอกที่มาเจอเธอหลับอยู่เลยเอาน้ำสาดเรียกสติเธอหน่อยจี้เหยาที่ฟื้นก็ด่าเธอเลยที่มาหลอกเขานางเอกถามฉันเป็นคนชอบใช้วิธีต่ำช้าแบบนั้นหรือไงเธอคิดว่าฉันเป็นคนทำแต่เธอไม่เคยสงสัยลู่หมิงอุยเลยงั้นหรอจากนั้นเธอก็เปิดคลิปเสียงให้เขาฟังซึ่งหมิงอุยเขาบอกกับประธานหวังว่าคุณไม่ต้องห่วงนะคืนนี้จี้เหยาจะต้องเชื่อฟังคุณเป็นอย่างดีแน่นอนต่อให้เธอไม่ยอมผมก็จะทำให้เธอยอมให้ได้เลยแล้วเขาก็ใส่ยาอะไรลงไปในแก้วของจี้เหยาไม่รู้จี้เหยาที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็แค้นหมิงอุยมากไหนบอกว่ารักเธอไงวันต่อมาหุ้นของซิงหัวก็ตกลงเรื่อยๆจนหมิงอุยสั่งให้เลขาไปเชิญนางเอกมาจากนั้นเขาก็ขอโทษเธอและขอเธอคืนดีนางเอกที่ไม่พอใจก็เอาน้ำสาดใส่หน้าเขาทำให้เขาโกรธมากจนจะตบเธอนางเอกบอกเอาสิถ้าคุณไม่อยากให้หุ้นของสิงหัวตกลงมากกว่านี้คุณก็ตบฉันเลยระหว่างนั้นกู้เหยียนเจี๋ยก็เดินเข้ามาถามว่าคุยเสร็จยังนางเอกก็เตรียมจะไป แต่หมิงอุยบอกไปไม่ได้ สัญญาของคุณยังอยู่กับผม ค่าผิดสัญญาสิบเท่าคุณชดใช้ไหวหรอ นางเอกที่หมั่นไส้ก็ตบเขาให้ จากนั้นกู้เหยียนเจี๋ยก็บอกกับหมิงอุยว่าหวานอี้ไม่ใช่คนของซิงหัวอีกต่อไป นับจากนี้เรื่องของเธอ กู้ซื่อกรุ๊ปจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด แถมก่อนไปนางเอกยังอวยพรให้เขามีความสุขกับการล้มละลายล่วงหน้าด้วย ต่อมาเมื่อนางเอกมาที่กองถ่าย เธอก็ได้ซื้อชานมมาฝากคนในกองถ่ายทุกคนเลย จี้เหยาที่เห็นก็ไม่ค่อยพอใจ เขาคิดในใจว่าถ้านางเอกหน้าเละ คนจะคอยเอาใจเธออยู่ไหม จากนั้นเขาก็สั่งให้ผู้จัดการไปตามหมอมา แล้วเขาก็อ่อยหมอ ทำเป็นแกล้งเจ็บขาให้หมอทายาให้หน่อย หมอที่หลงเธอก็เอาแต่มองขาเธอจนไม่สนใจอะไรเลย จังหวะนั้นผู้จัดการก็รีบเปลี่ยนยาที่หมอวางไว้เป็นน้ำกรด แถมก่อนเข้าฉากจี้เหยายังจ้างให้นักแสดงรัดคอนางเอกแน่นๆด้วย อย่าให้พลาดนะ นักแสดงก็จัดให้ รัดคอนางเอกซะแน่นเลย จนเธอหายใจไม่ออก ระหว่างนั้นกู้เหยียนเจี๋ยที่มาเห็นเลยรีบมาช่วยเธอไว้ แล้วพาเธอมาพักบนรถ จังหวะนั้นหมอก็จะเอายาที่จี้เหยียนสลับมาทาให้นางเอก แต่กู้เหยียนเจี๋ยเขาขอทาให้เธอเอง นางเอกถามทำไมคุณถึงมาช่วยฉันล่ะ กู้เหยียนเจี๋ยบอกเพราะตอนนี้คุณเป็นคนของกู้กรุ๊ปแล้วไง จากนั้นเขาก็ดึงเธอเข้ามาใกล้ๆเขาเพื่อที่จะทายา แต่ยังไม่ทันจะทาเลย หมิงอุ๋ยเขาก็เข้ามาซะก่อน พอเขาเห็นทั้งคู่ใกล้ชิดกัน เขาก็ไม่พอใจมากจนดึงให้กู้เหยียนเจี๋ยลุกออกมา จังหวะนั้นขวดยามันก็ตกพอดี หมิงอุ๋ยที่เห็นว่าเป็นน้ำกรดเขาก็ขำเลย นี่นะหรอผู้ชายที่คุณเลือกอาเซินหวานอี้ ผู้ชายที่คิดจะทำให้คุณเสียโฉม นางเอกบอกฉันเคยดูคนผิดมาครั้งหนึ่ง และฉันก็จะไม่ดูผิดเป็นครั้งที่สองแน่ จากนั้นเธอก็รีบไปโรงพยาบาลกับกู้เหยียนเจี๋ยเลย ตกดึกคืนนั้น จู่ๆนางเอกก็ฝันถึงวันที่เธอถูกหมิงอุยขับรถชน กู้เหยียนเจี๋ยที่ได้ยินเสียงร้อง เขาเลยเข้ามาดูสักหน่อย แล้วบอกว่าตอนนี้คุณอยู่กับผม ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้หรอก นางเอกบอกฉันขอเข้าใจว่า นี่เป็นคำสารภาพรักของคุณได้หรือเปล่า กู้เหยียนเจี๋ยบอกแล้วแต่คุณจะคิด ทางด้านจี้เหยากันบ้าง ตอนนี้เธอแค้นนางเอกกับหมิงอุยมาก ทำไมนางเอกถึงได้ดีกว่าเธอ แล้วทำไมหมิงอุยถึงทิ้งเธอไปง่ายๆแบบนี้ ทั้งๆที่เธอก็ทำเพื่อเขามาตลอด ไม่รู้แหละ ยังไงเธอก็จะไม่มีทางปล่อยทั้งคู่ไปแน่นอน วันต่อมาเธอจึงมาหากู้เหยียนเจี๋ยเลย เธอบอกเขาว่าหวานอี้โชคดีนะที่ได้เจอกับคุณ ซึ่งฉันไม่เคยโชคดีแบบนั้นเลย กู้เหยียนเจี๋ยบอกใช่ ผมโชคดีมากที่ได้เจอเธอ มันเป็นความโชคดีที่คนอย่างคุณไม่มีทางเข้าใจไปตลอดชีวิต และเขาก็จะเดินหนีไป จี้เหยาก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอพยายามเข้าไปลูบไล้บนตัวเขา แล้วบอกว่าที่จริงฉันก็ทำได้นะ กู้เหยียนเจี๋ยที่ขยะแขยงเลยผลักเธอออก พร้อมกับถอดสูทตัวนั้นทิ้งเลย ระหว่างนั้นลูกน้องได้โทรมาบอกเขาว่า นางเอกหายตัวไป เขาจึงถามจี้เหยาว่าเธอทำอะไรหวานอี้ จี้เหยาบอกไม่ใช่ฉัน เรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของหมิงอุยแน่เลย เขาโกรธแค้นหวานอี้เรื่องซิงหัว พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหาหมิงอุยเลย เขาถามหมิงอุยว่าหวานอี้อยู่ไหน หมิงอุยบอกฉันไม่รู้ กู้เหยียนเจี๋ยที่รู้ว่าถูกจี้เหยาหลอก เขาจึงสั่งให้ลูกน้องรีบหาตำแหน่งของจี้เหยาด่วน ทางด้านจี้เหยาเธอก็มาหานางเอกที่ถูกมัดไว้ที่ม้าหมุน เธอบอกเขาว่า ฉันบอกแล้วว่าไม่หนาว แต่พี่เหยียนเจี๋ยกลับดึงดันให้ฉันใส่เสื้อคลุมของเขาให้ได้ เธอคงไม่คิดใช่ไหม ว่ากู้เหยียนเจี๋ยเขาชอบเธอจริงๆน่ะ เขาก็คิดกับเธอเหมือนหมิงอุ๋ยนั่นแหละ เห็นเธอเป็นแค่ของเล่น นางเอกที่ฟังก็ขำเลย ทำไมเธอถึงได้ชอบเอาแต่คิดเพ้อเจ้อ เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอสักนิดอยู่เรื่อยเลย เธอคิดไหม นี่อาจจะเป็นอาการป่วยก็ได้นะ จี้เหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากจนจะทำร้ายเธอ นางเอกที่มีสติก็พยายามแกะเชือกออก จากนั้นเธอก็ผลักจี้เหยานั่งลงกับพื้น แล้วเธอก็มัดมือเขาเลย พร้อมกับบอกเขาว่าเธอแพ้แล้ว ต่อมากู้เหยียนเจี๋ยที่ตามมาแล้วเห็นว่านางเอกปลอดภัยดี เขาก็รีบเข้ามากอดเธอเลย ทางด้านหมิงอุ๋ยที่ตามมา เขาก็บอกกับกู้เหยียนเจี๋ยว่าเอาหมดไม่เลือกหน้าเลยนะ กู้เหยียนเจี๋ยก็กันเขาไว้ ไม่ให้เขาเข้ามาถึงตัวนางเอก นางเอกบอกฉันจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความ คนที่เกี่ยวข้องอย่าหวังจะลอยนวลเลย ต่อมาหมิงอุ๋ยเขาก็ขอให้จี้เหยาไปมอบตัวเถอะ ให้เรื่องมันจบลงตรงนี้ วันต่อมาหมิงอุ๋ยก็เครียดมาก เพราะไม่มีใครกล้ามาลงทุนกับซิงหัวเลย เขาจึงต้องมาหาประธานหลิวเพื่อไปลงทุนกับเขา แต่ประธานหลิวก็ไม่สนใจบริษัทเขาแล้ว เขาสนใจกู้กรุ๊ปของกู้เหยียนเจีย จังหวะนั้นกู้เหยียนเจียก็มาพาตัวประธานหลิวไปคุยงานพอดี ทำให้หมิงอุ๋ยไม่พอใจมากและมาหาเรื่องกู้เหยียนเจีย นางเอกที่เห็นเลยรีบมาช่วย หมิงอุ๋ยบอกที่แท้เธอก็อยู่เบื้องหลังนี่เอง เธอมันผู้หญิงใจง่าย นางเอกที่โมโหก็ตบเขาเข้าให้ ต่อมากู้เหยียนเจียถามเธอว่าตบเป็นด้วยหรอ นางเอกบอกนั่นเป็นเพราะว่ามีประธานกู้หนุนหลังไงคะ วันต่อมาขณะที่นางเอกจะไปทำงาน เธอก็ถูกหมิงอุยโปะยาสลบแล้วพาเธอมามัดไว้บนหอคอยอะไรก็ไม่รู้ ที่มีแต่กระจก แม้กระทั่งพื้นตรงที่เธอนั่งอยู่ยังเป็นกระจกเลย หมิงอุยถามเธอว่า เธอจะเลือกคบกับเขาเหมือนเดิม แล้วสร้างบริษัทไปด้วยกัน หรือเลือกที่จะตาย นางเอกบอกถ้าจุดจบเป็นอย่างนั้นฉันขอตายดีกว่า หมิงอุยที่ได้ยินคำตอบแบบนั้นก็เสียใจมาก และพยายามจะเอาเครื่องมือมาตีกระจก แต่โชคดีนะที่จังหวะนั้นพระเอกมาช่วยได้ทัน เขาถีบหมิงอุยสปริวเลย และรีบพานางเอกกลับไป หลังจากวันนั้นมา นางเอกเธอก็บอกกับกู้เหยียนเจี๋ยว่า หลังจากละครเรื่องสุดท้ายจบลง เธอจะไม่แสดงละครอีกแล้ว ระหว่างนั้นผู้จัดการของเธอก็เดินมาได้ยินพอดี เขาเสียใจมากที่เธอผิดสัญญากับเขา เขาจึงมานั่งบนดาดฟ้า แล้วถามนางเอกว่าทำไมไม่คิดถึงความรู้สึกพี่บ้าง ไหนเราสัญญากันแล้วไงว่าจะอยู่ด้วยกันตลอด นางเอกบอกทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเอง ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่ผู้จัดการก็ไม่ฟังและกระโดดตึกลงไปเลย จู่ๆก็มีเสียงสั่งคัด ละครจบแล้ว เอ้า นี่ถ่ายละครกันหรอ แอดก็นึกว่าเรื่องจริง พอถ่ายละครจบแล้ว กู้เหยียนเจี๋ยก็คุกเข่าขอนางเอกแต่งงานเลย นางเอกก็ตกลงแต่งกับเขา จากนั้นเขาก็สวมแหวนและกอดเธอเลย และเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JustU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ